ค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็อยู่ที่ทางทิศใต้ประตูทิศใต้ของพระราชวังต้องห้ามนะคะ ซึ่งประตูนี้เดิมเนี่ยไม่เคยมีผู้หญิงได้รับอนุญาตให้ผ่านค่ะ แม้แต่องค์พระจักรพรรดินีก็สามารถผ่านได้แค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เราจะใช้ประตูนี้เป็นทางเดินเข้าไปดูค่ะว่าในพระราชวังต้องห้ามนั้นมีอะไรบ้างค่ะ
พระราชวังต้องห้าม หรือที่ชาวจีนเรียกว่ากูโก ถือเป็นสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีนค่ะ ทั้งในฐานะอนุสรณ์แห่งการปกครองยุคศักดินา และในฐานะสิ่งก่อสร้างเก่าแก่ที่ทรงคุณค่าเชิงประวัติศาสตร์และโบราณคดี โดยพระราชวังต้องห้าม ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก และยังเป็นโบราณสถานที่สร้างด้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย พระราชวังต้องห้ามตั้งอยู่ใจกลางกรุงปักกิ่ง กินพื้นที่กว่า 720,000 ตารางเมตร โดยมีตำหนัก อาคารและสิ่งก่อสร้างต่างๆ มากถึง 980 หลัง โดยตลอดระยะเวลาเกือบ 500 ปีที่ผ่านมา พระราชวังแห่งนี้เป็นที่พำนักของฮ่องเต้จากราชวงศ์หมิงถึง 14 พระองค์ และราชวงศ์ชิงอีก 10 พระองค์ รวมถึงปูยีฮ่องเต้พระองค์สุดท้ายของจีน ซึ่งชื่อของพระราชวังต้องห้ามก็มาจากการที่ในอดีตที่แห่งนี้เป็นสถานที่หวงห้ามที่บุคคลซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาตจากฮ่องเต้เท่านั้นค่ะจึงจะสามารถผ่านเข้ามาได้แตกต่างจากในปัจจุบันที่การปกครองแบบคอมมิวนิสต์ทำให้พระราชวังแห่งนี้เหลือฐานะเพียงสถานที่ท่องเที่ยวและพิพิธภัณฑ์ของประเทศ สำหรับโครงสร้างของพระราชวังต้องห้ามจะแบ่งเป็นเขตพระราชฐานชั้นนอกกับชั้นในซึ่งเขตชั้นนอกในอดีตเป็นที่ที่ห้ามผู้หญิงผ่านเข้าออกอย่างเด็ดขาด พระราชฐานชั้นนอกเป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีการต่างๆ โดยตำหนักแรกที่เห็นหลังจากผ่านประตูทิศใต้เข้ามา ก็จะเป็นท้องพระโรงใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับออกว่าราชการของฮ่องเต้ ซึ่งถือเป็นจุดศูนย์กลางของพระราชวังแห่งนี้ ส่วนตำหนักหลังถัดไปก็จะเป็นสถานที่สำคัญเช่นกัน คือเป็นลานสำหรับสอบจอหงวน ซึ่งจะจัดขึ้นทุกๆ 3 ปี โดยมีฮ่องเต้เป็นผู้คุมการสอบด้วยพระองค์เอง และตำหนักแห่งนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดของพระราชฐานฝ่ายหน้า ก่อนเข้าสู่เขตพระราชฐานชั้นใน ซึ่งเป็นสถานที่ประทับส่วนพระองค์ของฮ่องเต้
ค่ะตอนนี้เราก็ได้มาถึงเขตที่เรียกว่าเขตพระราชฐานชั้นในนะคะหรือว่าฝ่ายในค่ะตอนนี้ก็เป็นที่ที่จักรพรรดิทุกพระองค์นะคะได้ใช้ชีวิตอยู่กับพระสนมพระมเหสีรวมถึงพระโอรสธิดาของพระองค์ค่ะรวมถึงเวลาที่มีการปรึกษาราชการกับข้าราชการใกล้ชิดก็จะมีการปรึกษากันในท้องพระโรงชั้นในแห่งนี้ค่ะ
เขตพระราชฐานชั้นในเป็นเขตที่ประทับสำราญพระราชอิริยาบถของฮ่องเต้ค่ะ โดยจุดสำคัญที่สุดของฝ่ายในก็คือตำหนักซึ่งเป็นห้องหอของฮ่องเต้กับพระมเหสีสำหรับคืนแรกแห่งการอภิเษกซึ่งตลอดเวลาหลายร้อยปีนับตั้งแต่การก่อสร้างมา มีฮ่องเต้ที่ได้ใช้ตำหนักนี้เพียง3พระองค์เท่านั้นค่ะ ถัดจากตำหนักห้องหอก็จะมาถึงสวนขวัญ ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้เก่าแก่อายุตั้งแต่100ถึง300 ปีขึ้นไปค่ะ โดยไฮไลท์สำคัญของสวนแห่งนี้ก็คือต้นไม้คู่ อันเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคง โดยฮ่องเต้ปูหยีและพระมเหสี ก็เคยได้ฉายพระรูปร่วมกันที่ใต้ต้นไม้แห่งนี้ ในวันอภิเษกสมรสของทั้งสองพระองค์ ซึ่งนับว่าเป็นมุมโรแมนติกเล็กๆมุมหนึ่งค่ะท่ามกลางสิ่งก่อสร้างอันอลังการและเต็มไปด้วยกลิ่นอายประวัติศาสตร์อันนองเลือด ของป้อมปราการแห่งสุดท้ายของราชวงศ์จีน